What's up, YouTube? Welcome back to the channel. How y'all doing, man? As I can see from that, I got one. I got one mil, man. Back at it again. Let's get straight to it.
กูจะพูดให้มึงฟัง
M I A J C.
Yeah man. ฮะ Yeah. สิ่งที่ทำอย่างแรกนะกูหยิบเงินขึ้นมาแล้วกูก็นับกูกับเพื่อนมันหิวกันจัดไอสัตว์หาเงินกันแบบไม่พักเคยบอกไปแล้วว่าคนที่มันไม่จริงพวกกูไม่นับ
พวกกูนับอะ พวกกูไม่พักอะ
ความสัมพันธ์ปลอมๆที่พวกมึงให้มึงเอากลับไปพวกกูไม่รับ
ฮะ ถอยควายอะ
กูไม่รับคนแปลกหน้าอย่างพวกมึงกูไม่รับ
กูไม่รับ
และกูเพิ่งซื้อปืนใหม่ราคาเท่ามอไซค์ครับ
เงี้ยว
ทุกครั้งที่อยู่ในคลับเขารู้พวกกูกำลัง fuck it up กูแค่เทยาลงในโซดา
Yeah.
I don't give a fuck
ฮะ yeah
ฮะ
I don't give a fuck กูแค่เอากับเธอเล่นๆแต่เธอนั้นอยากมีความ
I don't give a fuck.
รักของที่พี่กูพกมาอันตรายตำรวจเลยตามจับ
What the fuck? พวกกูมีปืนนะ
ถ้ามึงพูดถึงยาแล้วกูกับเพื่อนของกูชำนาญจัด
ฮะ
อ่ะ
Yeah.
yeah พวกกูชำนาญจริงตอนกูตก Percocet เหมือนกูนั้นอยู่บนยานบินเฮียตัวไหนไม่ชอบพวกกูเดี๋ยวพี่ของกูมันตามยิง
ของแท้เว้ย Yeah.
กูไม่ใช่โอป้าชีวิตกู trap มากกูพูดความจริง
แต่คำที่พูดออกมาจากปากมึงไม่มีความหมายรสชาติความเข้มข้นของชีวิตพวกกูไม่มีจางหาย
ไอ้ควายอะ มันไม่มีทางอะ
เกมนี้ไม่มีชื่อพวกมึงอยู่บนไทม์ไลน์สองพันยี่สิบสาม เพื่อนกูบอกว่ามันถึงเวลาใช้
มันถึงเวลาใช้พอถึงสี่โมงยี่สิบมันคือเวลาไฮอยู่ใน S Class กูรู้สึกเหมือนเป็นวายไลน์พวกมึงยังเทียบกับกูไม่ติดได้โปรดช่วยเชียร์ซ้าย
ลงไป
ฮะพวกมึงยังเทียบกับกูไม่ติดพวกมึงยังเทียบกับกูไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้สนิทและเข้ามาใกล้ชิดกันไม่ได้ผ่านมาปล่อยให้เป็นอดีตไม่ต้องมาเรียกกูว่าสหายผ่านกับความลำบากมาหมดชีวิตกูไม่ได้อยู่สบาย
มึงกลับไปอะ ที่คงไม่ได้ ไม่เรียกสหายเลย
อ่ะโตขึ้นมาได้เจอชีวิตจริงกับตาแบบไม่มียายนี่คือภาพยนตร์ชีวิตกูกูไม่คิดรีวายโตขึ้นมากูใส่อา
ตอนนี้กูรวยแล้ว เรื่องจริงเว้ย หนังกูเองอะ
We need the music video. We need the music video.
มีวิจีนตอนเด็กใส่รีวายชวนให้กูพักกันพับออกซี่พวกมึงควรเลิก
กูรับไม่ใช่แน่
บี ไฟว์โคดอน
พวกมึงไม่ต้องถามว่ายาที่พวกกูแดกมันดีไหมกูบอกมาอยู่ตลอดว่ามันไม่ดี
พวกมึงจะลองเปล่า
don't tryna be like ไม่มีทางจะกลับไป broke again I'm chasing my no retire ไปบอกกับเจว่าใครที่มันไม่จริงตัดทิ้งเลยดีไหม
กูไม่พวกมึงไม่กล้า กูให้ กูตัดแม่งทิ้งอะ
ฮะว่าไงนะบาสเพื่อน ถ้ากูนั้นตัดสินใจแล้วมันก็คงไม่พลาดเพื่อน และปืนกูติด red dot มึงคงไม่กล้าเคลื่อน กูให้มึงแค่ ห้า บาท มึงรีบกลับบ้านนี่แหละคือค่าเครื่อง กูเหน็บปืนมาอยู่ที่เอวเขาคิดว่ากูเถื่อนที่กูตก Percocet ก็เพราะกูเจ็บไม่ใช่เพราะกูเบื่อ และไหนข้าเจ้ามือรีบมาแจกไพ่รีบมาปูเสื่อ และกูจะแดกพวกมึงทั้งหมดทั้งเกมนั่นแหละที่กูเชื่อชัวร์
กูจะแดกพวกมึงแบบไม่ให้เหลือพวกกูก็ทำได้พวกกูนะเข้ามาแหวกทะเลที่มึงกำลังไม่มีทางจะกลับไปจนเพราะว่ากูซื้อแล้วก็ขายกูทำจนเป็นอาจารย์แต่ชื่อพวกมึงมันมาแล้วก็หายมึงเก่งในโลกอินเทอร์เน็ตมึงเอาแต่เน็บวันละนิดมีความเจ็บอยู่
กูแดกจนอิ่มอะ กูว่าย ฮะ กูพวกกูขาย เหมือนกับไข้วัดอะ What the
Pressure.
ข้างในใจกูเลยต้องแดกวันละลิตรและพวกกูแดกยาแก้ไอไม่ใช่โพลาริ สกูทำแบบนี้ก็เพื่อให้แน่ใจว่ากูได้ใช้ชีวิตฮะ
We sipping drink อะ
Huh? And that's what we call a banger. You know what I'm saying? That's what we call a banger. But uh, hey, shout out to one mil. I dropped the reaction. You go check that out. I ain't finna talk too much, man. Hey, more reaction coming your way, so stay tuned for that. sixty thousand.